เราจะมาสำรวจเส้นทางสู่ความสงบภายใน จากคัมภีร์พุทธศาสนาอันล้ำค่าของไทยกันครับ นี่คือแนวทางที่ปฏิบัติได้จริงนะครับ ซึ่งเริ่มต้นจากคำถามพื้นฐานของมนุษย์เรานี้เอง ในคัมภีร์นี้มีคำตอบครับ โดยได้วางแนวทางปฏิบัติไว้เป็นขั้นเป็นตอนอย่างชัดเจน เอาละครับ มาดูแผนที่กัน การเดินทางนี้มีข้อปฏิบัติหลักๆ อยู่ สี่ อย่างด้วยกัน ขั้นแรกเลยคือการเตรียมใจของเราครับ ด้วยการตั้งเจตนาให้ชัดเจน ซึ่งก็คือการยึดเอาสิ่งที่เรียกว่าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งทางใจนั่นเองครับ การระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยก็เหมือนการสร้างสมอให้ใจเรานิ่ง เป็นฐานที่มั่นคงครับ จากนั้นนะครับเราจะมองเข้ามาข้างใน เริ่มจากการพิจารณาร่างกายของเราเนี่ยแหละ คือการเฝ้าดูร่างกายที่เปลี่ยนแปลงไปในแต่ละระยะ เพื่อให้เข้าใจว่ามันไม่เที่ยงแท้ พอเราพิจารณากายแล้ว ต่อไปก็มาดูที่อารมณ์และสภาพจิตใจของเรากันครับ วิธีปฏิบัติก็คือแค่รับรู้อารมณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโกรธหรือดีใจก็แค่ดูเฉย เราจะเห็นว่าอารมณ์มันแค่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป เหมือนแขกที่มาเยี่ยมชั่วคราว แล้วแล้วก็มาถึงการปฏิบัติข้อสุดท้ายครับ ซึ่งจะนำเราไปสู่หัวใจของเรื่องทั้งหมด นั่นก็คือการทำความเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าขันธ์ห้านั่นเองครับ ขันธ์ห้าก็คือองค์ประกอบพื้นฐาน ห้า อย่าง ที่ประกอบกันเป็นตัวเราขึ้นมาครับ พอเราแยกส่วนประกอบเหล่านี้ดู จะเห็นว่าจริง ๆ แล้วไม่มีตัวตนที่ถาวรอยู่เลย การปฏิบัติทั้ง สี่ ข้อนี้แหละครับที่รวมกันเป็นการเดินทางสู่จุดหมายที่ชัดเจน ในคัมภีร์เปรียบเทียบไว้เหมือนการเดินทางด้วยเรือเลยครับ แต่ละก้าวคือการพายเข้าใกล้ฝั่ง และเมื่อเราปฏิบัติไปเรื่อยๆ เรือลำนี้ก็จะไปถึงฝั่งแห่งความสงบและอิสระครับ แล้วถ้าประสบการณ์ของเราเป็นแค่ส่วนประกอบชั่วคราว ความสงบที่แท้จริงจะอยู่ที่ไหนล่ะครับ